สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับก็มาอยู่กันในเกม Ragnarok M eternal love 2.0 เช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนครับมาทำในส่วนของ quest ดาบนะครับก็Sword Monument นะครับเป็น ราชวงศ์ไฮนะครับเป็น buff อันที่3นะเดี๋ยวจะเป็นไงตามได้ในคลิปนี้ก่อนเริ่มก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะก็ราชวงศ์แรกนะครับ ราชวงศ์แรกเลยนี่ครับ ก็หลังจากเก็บ Secret File มาครบแล้วฮะ 1,800 นะก็กดใช้เลยกดไปนะฮะ buff นี้จะได้ ฟื้นฟู SP 100% นะฮะ เราก็กด go ไปเลยเดี๋ยวดูซิเขาจะให้เราไปทำ puzzle อะไรนะครับ ก็เป็น puzzle นะครับที่เป็นแปะเงาฮะที่เป็นเงาวัตถุเนาะ กดคุยกับตรงนี้เลยครับที่เดิมนะฮะ ไฟที่มีระดับ3นะครับ เรามาดู puzzle กันนะครับ โห3ชิ้นเลยเหรอเนี่ย เลเวล3 3ชิ้นใช่ไหมเดี๋ยวเราเริ่มมันที่ชิ้นล่างก่อนกระดาษ เป็นแบนเป็นแบนเอ้ยอ๋อโอเคมันมีเหลี่ยมๆอยู่เดี๋ยวเลี้ยวขวาไปหน่อยนึงประมาณนี้แล้วก็ ปรับองศานี่ไงได้ละแล้วก็หมุนนิดนึง โอเค โอเคเดี๋ยวหมุนให้มันตรงก่อนนะฮะ เกินไปหน่อยนึงนะฮะต้องเอียงให้มันองศามันได้นะฮะ นิดนึงนะครับนิดนึงนิดนึง เนี่ยแหละมุมนี้แหละ มีทั้งบนนิดนึงโอเคได้ละได้ละ ลงนิดนึงกดลงนิดนึงโอเคขวาหน่อยนึงเรียบร้อยครับ โอเคถัดไปชิ้นที่2นะครับก็จะเป็น ไอ้เป็นแบนโอเค อันนี้จะเอาเป็นแบนออกไปทางซ้ายเนาะ จริงด้วยครับ เดี๋ยวหมุนหามุมก่อน อะไรจะงอยอ๋อจะงอยด้านบนโอเคครับได้เลยเรียบร้อยชิ้นสุดท้ายก็เป็นแท่งๆนะฮะอ๋อผมเห็นจะงอย2อันละ จะงอย2อัน ที่เป็นคล้ายๆเหมือนรูปหัวใจตรงนั้นนะครับ นี่ไงนี่ไงหามุมก่อนนะฮะ นี่ไงเดี๋ยวหมุนนิดนึง หมุนหาเหลี่ยมหมุนหาเหลี่ยมนะฮะ ปึ๋ง นิดนึงนิดนึง นิดนึงซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย โอเคเอ้ยนิดเดียว มันมีเหลี่ยมนิดนึงนะครับได้ละอีกนิดเดียว โอเคกดไม่ลงนะฮะเมื่อกี้ อีกหน่อยนึงครับจะได้ละ ไม่ถึงสักที ปึ๋ง เอ้าไม่เข้าวะ นี่ครับทุกคนหมุนนะหมุนนิดนึงนะครับ โอเคเรียบร้อยครับสำหรับ puzzle ของไฟที่มีระดับ3ของราชวงศ์ไฮอ๋อเป็นจดหมายกุหลาบนะครับ โอเค แล้วกลับมาหา PC นะครับก็มาส่ง quest ได้นะฮะ ก็กดคุยนะครับแล้วก็ลงไปตรง map ขวานิดนึงนะฮะ จะมีอีกหน่อยนึงนะครับ นี่ตรงนี้เลยนะฮะเราก็คุยไป เสร็จแล้วก็ อ่ะ คุยครั้งหนึ่งนะครับ โอเคหลังจากนั้นก็กลับไป น่าจะกลับไปหา NPC คนเดิมที่แท่นหินเมื่อกี้นะ โอเค กลับมาตรงนี้ครับ ปึ๋ง น่าจะผ่านละ ยังไม่ผ่านครับ ต้องกลับไปหา NPC คนเดิม 2 รอบเลยเนี่ย นะครับ นี่ กด โอเค โอ้มี puzzle เล่น กดครับ โอเค กดบน กดซ้าย กลาง เรียบร้อยครับ อ่ะ โอเค น่าจะจบแล้วจริงๆ โห puzzle 2เด้งเลยนะ โอเคครับ อ่ะ กลับมาคุยครับ อีกรอบนึง เรียบร้อยครับ ก็เป็นการผ่าน quest นะครับ Sword Monument นะครับ ของราชวงศ์ไฮนะ ไฟที่ไม่ดับ3นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรากดเข้าไปใน Sword Monument ก่อนนะครับ แล้วก็ไปกดรับรางวัลนะฮะ ได้แบบแปลนมาด้วยนะครับ เรียบร้อย โอเค ปลดล็อก 3 ระดับแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บระดับถัดไปกันต่อนะครับ ผมก็จะจัดการไปที่ราชวงศ์แล้วกันนะ โอเค ปลดล็อกไม่หมดเลยนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ โอเค อ่ะ ฟาร์มมอนเล่นนะครับ ก็ monster ใน map ก็สามารถฟาร์มได้นะ เราได้ buff มาจาก buff ดาบแล้วนะครับ แล้วก็มันจะมี buff ใน quest รายวันอีกนะฮะ ที่มันอยู่ตรงคูน้ำครับ ได้ buff 2ต่อนะ แล้วก็บวกกับของให้เรา กินเข้าไปนะครับ ยัดยาเข้าไป มันก็จะตีแรงเองนะครับ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะครับ โอเค ผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นแรงใจกันครับ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้าผม See you again สวัสดีครับ